โอเคนะครับกล่าวสวัสดีด้วยอยู่ผม PRESIR นะเล่นเกม Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาเล่นMinecraft Survival นะ พอดีผมไปขุดควอตมาแล้วนะครับ ก็ซิลท็อตเรา <laughs> จะตายหาแล้วนะ เราต้องสละกระจกมั่งเลยนะฮะ ต่อขึ้นมาอย่างนี้แล้วกัน ข้างบนเนี่ย อยากทำแบบยังไงวะ ไม่รู้ว่าในความคิดผมมันไม่เหมือนกันด้วยดิเนี่ยอย่างเงี้ย ขุดมาพอสมควรแหละนะฮะ ชิบเป่งแล้ว เลเวลเรา30กว่าๆนะครับ โอ้โหแล้ว ทำไงดีไหมเนี่ย เราเอา pickaxe ไป enchant ก่อนดีไหม สุทัศน์นะฮะ ยอมนะเอาเลเวล เสียสักนิดนึงไม่เป็นไรหรอกนะครับ เอาแบบซิลท็อตกากๆก็ได้นะฮะ Fortune Unbreaking อ่ะ Fortune คืออะไรวะ Fortune Cookie มี Unbreaking อย่างเดียวเรายังไม่อยากได้วะ ถ้าเราเอา pickaxe นี้ไปอะ ได้อะไรบ้างวะไม่ใช่ไอ้บ้า ไม่ได้วะ ช่างมันแล้วกันนะใช้นี้ไปกันก็ได้ดูดิว่ามันตีแล้วมันได้ปะ เรามาซ่อมได้ไหม เสียดายของชิบหายเลยวะยังก่อนฮะ เสียดายของมากนะครับ แล้วก็เอาบล็อกควอตวางนะ มันจะได้ขุดออกมาได้ไง นี่ฟาร์มเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันนะ ประตูเนี่ย จะทำเป็นแบบ แตกไม่แตกโอเค แจ่มโพะอยู่ ขึ้นไปบนนะ โอ้โอ้โอ้ ทำเป็นบันไดขึ้นไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ ขึ้นมาประมาณ3นะครับ แล้วตรงนี้ทำเป็นอะไรดีแหละกระจก นะฮะต่อไปเลยฮะ โปรเจกต์นี้อาจจะนานนิดนึงนะ ก็โอเคอยู่นะครับ จะถึงแล้วตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วก็ใส่ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก โอเคเอากระจกลงมาก่อน โอ้ กระจกลงมาก่อนนะครับตึ๊ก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  พอปั๊บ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  โอเค ก็ คอร์สฮะ ก็โอเคนะเนี่ยเหมือนอะไรนะไหมพิพิธภัณฑ์อะไม่ก็หอดูดาวนะโคตรเหมือนอะ เหมือนเกิน เหมือนหอดูดาวนะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ ตึ๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ผมกำลังคิดอยู่นะว่าข้างบนเนี่ยจะเอายังไงดี ถ้าแม่มันสูงขึ้นมันก็แปลกๆกันเนาะว่าไหม โอเค แล้วก็ เอาไงดีวะข้างบน จะมาสูงขึ้นอีกเหรอ ให้มันสูงขึ้นอีกไหม สักสองแล้วกันนะขึ้นมาสักสองนะครับ โอเคสักประมาณนี้แล้วกัน กำลังน่าจะกำลังดีนะ เอา โอ้ที่ขุดเราก็ ใกล้เต็มทนแล้วฮะ ทรัพยากรใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยต้องจริงๆนะ กระจกทรายเนี่ยผมไปขุดมาดู หัวล้นเลยนะครับภูเขา แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลบอกว่าอัดเกม
ฮัลโหลไปไหน
บอกว่าอัดเกม
อ๋อโหฮัลโหลฮัลโหลไอ้นู้ไอ้ฟางว่าให้ไปรับพี่บีมที
ที่ไหน
เอ่อเธอจำปั๊มที่เราไปกันนั่นแหละที่นาพลูอะ
ใช่ ใช่ แกไปเอารถไม่ใช่
เหรอ
เออ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวส่งมาแค่นี้
โอเคบอกว่าเดี๋ยวไป สัก
โอเค
บอกว่า เดี๋ยวไปอยู่หน้าบอลอยู่หน้าบอล ครับครับครับ นะมันก็แบบยังไงอะ ฟาร์มเนี่ยทรัพยากรมันใช้เยอะนะครับผมก็เล่นอยู่นานนะ กลัว phantom เหมือนกันนะ เอ้าเชี่ย โอเค ทำไมวันนี้กูเวอร์เวอร์ยังวะ <laughs> เหมือนนอนไม่พอ เอ้ยตรงไหนวะซาดเอาตรงนี้ ดูไปดูมามันตาลายดีนะนี่ข้างบนเนี่ย จะทำเป็นแบบ ขึ้นมาเป็นคอร์สเลยอะแป๊บนึงนะ เอานี่มา เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เอ้า ตกอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหล
เธอแค่เลยฟังว่าไม่รู้แกเดินไปไหน
เอ้าเลิกแกดรอปไปฟังเออ
แกเราไกลฟังตึกเลยเนี่ยแกว่ากูจะตายพูนพูนสักทีเธออ่านแต่ที่เขาต้องไปให้อะ
เออเดี๋ยวกูไปแป๊บเดียว
แกว่าแกไอ้ฟังว่าการนับเลย
แล้วเห็นว่าอีเหลืองนั่นไหนขึ้นเห็นบูบ็อก
อืมไม่รู้ว่าเธอไปรับต่อ
เออเนี่ยเดี๋ยวไป
โอเค
โอเคนะอาจจะตัดยับๆนิดนึงนะเพราะว่า ผมมึนๆนะภาคนี้เนี่ย กำลังงงเลยโอเคแล้วก็ฟาร์มมันได้อย่างนี้ไหมข้างบนเนี่ยทำเป็นกระจกเลยฮะ อย่างน้อยก็ขอทำเป็นกระจกนะครับ โอเค ทำเป็นกระจกนะฮะ โอเค ได้อยู่ ว่าได้อยู่นะ เอ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เอ้างงเฉย <laughs> ตกมาได้ไงวะเนี่ย ผมลืมวางบล็อกเหรอ น่าจะนะเอ้า แบบจู่ๆก็วูบ <laughs> เอ้ย แม่งเอ้ย กูมึนนะเนี่ยวันเนี้ยโอเค จะได้ scaffolding ว่ะมันผมว่าน่าจะได้คล่องตัวกว่าว่ะว่าไหม โอเค โอเค น่าจะได้แหละ แป๊บหนึ่งนะครับกำลังคิดอยู่ อาจจะแบบไม่ดีด้าเหมือนหลายๆ part นะครับเพราะว่า part นี้ผมคิดจริงๆนะ แบบจะทำยังไงต่ออะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับขอตัดก่อนนะ อ่ะครับมาต่อเลยนะเมื่อกี้พอดีว่าแมวผมมัน ตกจากชั้น2นะไอ้บ้า บ้าบอเหลือเกินนะแมวผม เออ ชิปเป่งแล้ว เหมือนว่ามี โอ้โหยังจะอุตส่าห์ปีนขึ้นมาเนาะ ข้างล่างข้างๆเนี่ยอาจจะตกแต่งนะครับแต่ยังไม่รู้นะจะตกแต่งยังไงนะ แต่อยากตกแต่งเหมือนวันเดอร์แลนด์อะ <laughs> แบบให้มันสวยๆอะข้างนอกนะครับ อยากให้มันปลูกเต็มไปด้วยป่าอะไรเงี้ยในความคิดผมนะ แต่คงมันจะยากเกินไปนะครับเอ้ยรูเมื่อกี้มันอยู่ไหนแล้วนะ รูไปไหนแล้ววะ โอ้โห2ทีฮะ อยากได้ดาบ looting มากเลยนะบอกตรงๆ จุงเบย โอเค พอเนี่ยไม่อยากกลับไปบ้านแล้ว <laughs> ไม่อยากกลับไปแล้ว พอเนี่ยชิบเป่งแล้ว โอ้โห ไม่พอ ต้องกลับอยู่ดีโอเค กลับไปบ้านก่อนเราไปนอนด้วยนะผมกลัว phantom นะจริงๆน้องหมูเฮ้ยเดี๋ยวมันชิบหายลืมเฮ้ยเรามีดาบสองอัน อ๋อดาบเมื่อหลาย part ที่แล้วนะครับแล้วกูทำทำไมเนี่ย โอเค นอนก่อนเฮ้ย ประตูตกใจเบิร์ด แล้วก็เราดู อะไรนะ กระจก ว่าเอาออกมาหมดยังวะยัง พอแน่ๆรอบนี้เดี๋ยว มันมีดาบสองอันใช่ไหม อยากได้ looting เหรอขอ looting นะ ขอ looting นะเว้ย อยากได้ looting นะฮะ looting มันคืออะไรเนี่ย กระจอกชิบหาย <laughs> นะครับ โคตรกระจอกอะ ถ้าเราเอา pickaxe มา ทำ pickaxe อีกสักอันได้ไหม pickaxe diamond อะ อยากได้แบบ gem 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 โบอะ diamond มันไว้ไหนวะนี่ ขอแบบ gem โบ เอาเป็น เฮ้ย blue day blue dye คืออะไรเอ่ย โอเค อันนู้นเรา unbreaking อย่างเดียวใช่ไหมอันนี้เราขอแบบ gem gem fortune ว่ะก็โอเค เฮ้ย คุ้มนะเนี่ย Efficiency IV ด้วย โอ้โห ทำไมลดไป3เลเวลลดไป3เลเวลด้วยโอ้โห โคตร cool มันทำยังไงวะเนี่ย ผมนึกว่าเลเวลจะหายเลยนะเฮ้ยโคตรสวยอะ เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือน เราเก็บโอ้ยเฮ้ยเราเก็บไว้ทำไมวะเนี่ย pickaxe ทำไมเราไม่เอามาใช้วะเดี๋ยวค่อยขุดเหมืองนะดอกไม้นี่เราเก็บไว้ก่อนนะ โอเค ตึบตึบตึบ ขึ้นปั๊บ นี่โอเค อยากได้อะไรรู้ไหม Daylight Sensor ว่ะ แล้วแบบ ข้างบนนี้มันเหมือนแผงโซลาร์เซลล์อะคิดไหม โอ้ความคิดเย็ดเค ทางขึ้น ผมลบ เหลี่ยมซิกออกให้หมดแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วทางนู้น <coughs> มาถึงขั้นตกแต่งนะฮะข้างในแล้วเนี่ย โอเค นี่ประตูเนี่ยเอาไงเนี่ย ควอตเราเหลือเยอะด้วย นี่ทำเป็นเหลี่ยมซิกไว้ดีกว่านะ <coughs> ขอไปฮะ ขาดอะไรไหมพวกโอเคมีอยู่ <coughs> ขอไปฮะ ทำไงดีวะเนี่ยตรงนี้คิดไม่ออกเลยวะ เราจะทำเป็นประตู เหล็ก3อันมันก็ไม่ได้ดิ โอเค โอ้ยยัดเคแบบนี้ เท่ไม่มีจะเด็ก แล้วก็ ประปุ่มเราไว้ตรงไหนอะ มันกด glowstone ใช่ไหมตอนนี้ ผมต้องถมตรงนี้ขึ้นมาอีกอะ ถมให้มันชนตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ต้องถมให้ชนกันเลยอะ <coughs> ดินที่มีอยู่ก็น่าจะหมดกับโครงการนี้ <laughs> โอ้สาถางมาไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ทำใหม่นะครับ เราเอาอะไรนะ เราเอาอะไรบ้างนะเมื่อกี้ เชี่ยลืมเฉย glowstone ใช่ไหม ไม่ได้อยู่นี่ ประตูเยอะ ข้อดีอย่างนี้แหละ <laughs> นี่ เซียน นี่มา16 โอเคอยู่ แล้วก็ประตูเหล็กกับ ประตูเหล็กกับปุ่ม ไม่ก็ pressure plate ครับ pressure plate เนี่ยน่าจะไว้ข้างในนะ <coughs> ประตูเหล็กก็ต้อง เหล็กอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ประตูเหล็กใช่ไหม 2อัน เฮ้ยเฮียโอ้โห กดผิดเฉย ผมลืมว่ะ นึกว่าเป็นแบบเก่าอะ ที่ได้มันเป็นทีละอันอะ ไม่เป็นไรฮะ ค่อยหาใหม่ก็ได้ฮะ แล้วก็ pressure plate ก็ต้องใช้เป็น หินเรียบปะ หินเรียบจริงด้วย ใช้เป็นหินเรียบว่ะ แล้วก็ปุ่มก็น่าจะใช้เป็นหินเรียบนะ เราเอาเผาไว้ก่อนนะ เผื่อที่เราได้ใช้ในอนาคตนะ <coughs> ตึ๊บ มันได้ปุ่มมา นี่ไง ได้แล้ว แล้วก็เรารอ ที่มาที่เผานี่มันช้าจังเลย มา2ปุ่ม คือข้างในอาจจะกด ข้างนอกอาจจะเหยียบนะครับ แต่ข้างนอกเหยียบนี่มันก็ไม่ปลอดภัยอะ แต่ลองมาดูกันดิ โอ้โห เฟสเฟ่ โคตรเท่เลยสัส ไอ lantern มัน craft ยังไงวะ lantern ใช่ไหม เขียนยังไงอะ lantern แป๊บหนึ่งนะ โอ้ใช้แก๊สเทีย โอเค ได้มา4แล้ว เฮ้ย นี่เพจ โอเคอะโคตรเท่เลยอะ <coughs> เราไป ตกแต่งแล้ว ทุบ โอเค ข้างนอกเหยียบอ่ะ ก็กูต้องทำตรงนี้ใหม่อะดิ เอาคอร์สปูไปก่อนนะครับ ยังคิดไม่ออกนะ โอเค ตรงนี้เป็น glowstone แล้วกัน โอ้โห ตรงนี้เนี่ยกูขัดใจเหลือเกิน ชิบไปเงี้ย เฮ้ย กระจกนี่บล็อกมันไม่ทำงานใช่ไหม ไฟไม่วิ่งใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไฟไม่วิ่ง โอเค ยอมไหมฮะ ตรงนี้ ดูแปลกๆยังวะ <coughs> มันดูแปลกๆอะ ตรงนี้เนี่ยผมจะใส่เป็น อะไรนะ ไม่ไม้ก็น้ำนี่แหละ ยังคิดไม่ออกนะ นะครับ สำหรับวันนี้นี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นฟาร์มโง่ๆนะฮะ จะมีสัก part นี่แหละ ผมจะลากสัตว์เข้ามานะ part นี้นี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ กด sub ให้ผมด้วยนะ